ท่านผู้ชมครับที่ปัตตานีครับตอนนี้ที่สายบุรีนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครับต้องเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลที่นั่นฝนหนักนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตครับ นี่เป็นสภาพที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับกำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฟอกไตไปรับการฟอกไตฉุกเฉินครับที่โรงพยาบาลปัตตานีแทนหลังน้ำท่วมในโรงพยาบาลครับเพราะว่าฝนหนักและแม่น้ำสายบุรีเนี่ยล้นตลิ่งนะครับขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลช่วยกันนำกระสอบทรายมากั้นครับป้องกันน้ำทะลักเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกับอำเภอกระเพาะนะครับแล้วก็อำเภอทุ่งยางแดงครับตอนนี้น้ำแรงไหลเชี่ยวท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับต้องเร่งอพยพเก็บข้าวของขึ้นที่สูงครับ
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะที่บ้านปลักธงเขตเทศบาลเมืองคอหงนะคะซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอนาหม่อมบางจุดระดับน้ำท่วมสูงค่ะกระทบต่อการสัญจรและระดับน้ำยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องที่สำคัญการระบายน้ำลงสู่คลองปลักธงคลองรอหกและคลองอุตภเปาเป็นไปอย่างล่าช้าค่ะเทศบาลเมืองคอหงประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ยกของขึ้นที่สูงและเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพถ้าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะขณะเดียวกันก็ระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์เตรียมรถบรรทุกรถยกสูงและเรือท้องแบนสำหรับการเคลื่อนย้ายประชาชนส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะพื้นที่ติดริมทะเลสาบถูกน้ำท่วมระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกหลังจากมวลน้ำจากอำเภอที่อยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัดไหลลงมาสมทบ แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมบางส่วนก็ปรับตัว มีคนไม่สามารถทำงานได้ก็ไปทอดแหหาปลาหารายได้ แต่ขณะนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายทางจังหวัดสั่งเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหลังจากพื้นที่ริมทะเลสาบมีแนวโน้มที่อาจจะเป็นน้ำท่วมขังและน้ำทะเลหนุนด้วยค่ะ
ที่จังหวัดสตูลครับหลังฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับทำให้น้ำจากคลองดูสนคลองมัมบังและมวลน้ำจากพื้นที่ตอนบนครับไหลท่วมอำเภอเมืองสตูลนะครับ อบต.ฉลุงครับและเจ้าหน้าที่อพปรเจ้าหน้าที่จากเรือนจำจังหวัดสตูลนะครับตอนนี้ช่วยกันบรรจุกระสอบทรายแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านครับ